สวัสดีครับ วันนี้นักล่าเจียงฮายครับ ผมก็ปามาใส่หนูครับ ช่วงนี้หยุดละ หยุดปี๋ใหม่ ปามาใส่หนูครับ ผ่อขุยแล้วครับท่านผู้ชม ป๊อดโต เปียงหัวเข่ากำแล้ว เนี่ยครับ <laughs> ขุย แต่ฮูบ่มี มีก่าขุย เดี๋ยวเซาะผ่อฮูกำไหนอยู่ปู๊นอะ นี่ผมใส่ดักไว้นี่ หนตางมันน่าจะลงมาเนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่ดักไว้นี่ นี่ครับ ใส่บ่วงไว้นี่ครับ บ่วงดักไว้นี่ครับ วันนี้เอามาตึงกับตึงบ่วงนะครับ บ่วงมา 10 ก่า กับเอามาสัก 10 ป๋ายเนี่ย 10 ป๋าย 20 นี่ก่า ได้นับเต๊อะ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่กำเนาะ ผ่อขุยครับ งามขนาด อยู่ในฮ่องเหมืองเก่าครับ ฮ่องเหมืองนี่มีน้ำ หมายก็งามอยู่ครับ ก็มีปี้อยู่นะ <laughs> แต่บ่ฮู้ว่าเขาจะเอาไปแล้ว ราคาก็ว่าจะได้มั่วครับ ก็ลองซ้ำผ่อครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมใส่กำ ครับ อัน ท่านผู้ชมครับ ปั๊ด ขุยงามขนาดนัก เนี่ยครับ นี่ขุยใหม่ๆ อยู่นะครับนี่นะ ลายนี่บ่ฮู้ น่าจะทะลุมาหากั๋นนี่บ่ฮู้ครับ ก็ว่ามีหลายตั๋วบ่ฮู้ ผมใส่ดักไว้นี่ ขุยงามขนาดครับ หล่อต๋าเซียนได้จะใดนะก็ว่า <laughs> ใก้บ้านเนี่ยนะครับ นี่นะ นี่ครับ ขุยงามๆ เลยเนาะ น่าลุ้นครับ บึดเมื่อคืน มาลุ้นตวยกั๋นครับ ผมใส่ไปกำ ครับ อันนี้ฮอยกัดใหม่ๆ เลยครับเนาะ ฮอยกัดหญ้าใหม่ๆ เลยครับเนาะ กัดเนาะ ฮอยกัดใหม่ๆ เลยครับ ผมก็ใส่บ่วงดักไว้นี่นะครับ ดักไว้ ตึงบ่วง ตึงอันกับอะครับ กับก็ใส่ไว้นี่ ถ้ามันบ่กิ๋นกับ ก็เข้าบ่วงเนี่ยครับ เนี่ย หนตางงามขนาดเลยครับเนาะ ไปโละไปลงนะครับ ฮอยกัดใหม่ๆ เลย ขุยหน้าอยู่หน้าหั้น หั้นนะ เดี๋ยวคว้าๆ ใส่หั้นกำครับ ฮะ หนตางงามขนาดเลยครับ ผมว่าน่าจะมีตั๋วอยู่นะ โอเคครับ ผมใส่กำ ครับ อันผมจะถ่ายผ่อตึกหลังเนี่ยนะครับ หลังนี้เป๋นบ่วง ข้างแหมบ่กี่หลังแล้วครับ ผมใส่ดักไว้นี่ หนตางครับ เลื่อมต่างๆ เลยครับเนาะ เนี่ย หนตางมันงามเลยครับ ใส่บ่วงดักไว้นี่ เนี่ย ก็จะหมายไว้ ครับ บึดเมื่อคืนปะกั๋นครับ น่าจะมาใจ๊อยู่นะครับ ถ้ามันติดปัญหาหยัง ถ้าติดปัญหาหยังก็ปะกั๋นพูกเมื่อเจ๊าครับ ครับผม ผมปะมาใจ๊หนูครับ รอบแรกครับ นี่ครับ นายพรานลุกเจียงฮายมาครับนี่
ของแต๊ครับ
<laughs> ของแต๊ครับ ของแต๊ลุกเจียงฮายมาครับ ก็เป๋นมุ้งตี้ผมใส่ไว้ต๋าแม่แลงนะครับ เนี่ยครับ
น่าลุ้นครับ
เนี่ยครับ น่าลุ้น น่าลุ้น เนี่ยครับ นี่ นายพรานเฮา
มา ลองดูกั๋น
ครับ รุ่นหลังแรกเนาะ
อ่ะ น้ำหอดขาดเลย
อื้อ หลอดหัวเนอะ เนี่ย แต่เนี่ย สองคนดีๆ เนอะ นี่ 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 หลังแรกนี่ นี่หลังแรกนี่ เฮ้ย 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 คน เนี่ย
โอ้ อยู่แน่นอน เท่า
นี่ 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 ลายนี่ ลายนี่ นี่ หลังแรกเนี่ย ดักปิ้ง เออ มันลั่นเนาะ บ่วง บ่วงดักปิ้ง นี่ หลังต่อไปอยู่นี่นะ ติดหลัง ติดหลัง หลังติดหลังนะ เนี่ย ตี้ใส่ไว้นะ เดินเนอะ นี่ก็บ่ลั่นเนาะ จะเจ้าล้ำไปหมู่ครับ จะได้หมู่เนาะ นี่ครับ นี่หลัง นี่เหรอ
ฮะ
นายพราน
เพื่อน
ปัดโธ่ ต๋ายละ โอ้ อีกา มา นี่ตัว นี่ นี่ นี่ตัวนะ เออ เนี่ยมาต๋ายเลยนะ นึกว่าแล้ว นี่มันของแต๊ครับนี่นะ เออ นี่มาต๋ายเลยเนาะ เออ มา มา มาครับ
พอแล้ว
เออ อีกา
สองตัวรวด
ม่วนครับ เออ หลังทิศหลังตวยกั๋นเนี่ยครับ อันถุงมือมีเนี่ยนะ ถุงมือในนี่นะ นายพราน ถุงมือมีนี่นะ ถุงมือนี่ เอา ใส่ก่อน
หนูมีวิธีกำของมัน
เออ นี่นะ นี่นะ
เอาลกมาอี้ต้องกำหางมัน มันถึงจะครบ
อ๋อ นี่เป๋น
ต้องติ้วหางขึ้นครับ
วิธีนายพรานของเจียงฮายนะครับเนอะ นี่นะ
ติ้วหางขึ้นอย่างเดียว
โอ้ มา มา มาดอก ถ้ายังบ่ได้สองตั๋วละ ติดกั๋นเลยครับ เออ
เออ ถอดมาอีก
นี่นะ
เออ มันถึงจะครบพอได้
มีวิธีจัดก๋านก่อครับนี่
นี่คือก๋านกำคอสตกเนี่ยครับ
กำคอเนาะ
เออ กำคอสตกอีก
อ่าน
ตายเลย นี่
อ่าน เรียบร้อย
ตายเลยครับ
อ๋อ
นี่เป๋นสูตรครับ
นี่สูตรครับ มา มา มาครับ เดี๋ยวเราไปแจกหลังต่อไปนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเก็บกำ ครับ โอ้ เอามาแหมหลังครับ
นี่เงิน
เรียบร้อยกะ โอ้โห เรียบร้อยครับ
โดนอีกแล้ว
อ๋อ นี่เป๋นหนูน้อยเนาะ
อ๋อ บ่เฮ้ย หนูต้องขาว
เสียดายเนาะ เออ
หม้ออยู่ ปิ้งกับหม้ออยู่
หม้ออยู่เนาะ เออ เอาอยู่ครับ เอาอยู่ เอาอยู่ อยู่
หมด
เนี่ยครับ นะ เดี๋ยวนะพัน เดี๋ยวฉีดอันน้ำยาตัวนะครับ
ขาดใช่ไหมบอกของแป้งอยู่นี่ เป็นสูตร
ฉีดน้ำยาก็ นี่ครับน้ำยานี่นะนิดขนาดครับนี่นะ
บวง
นี่ อามาบโอ้หาหน่อย นี่เด้อ นี่เด้อ
นี่หายไปนี่
แม่นละ นะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดอู้
ผ่านมาเหีย
โอ้เสียดายขนาดหลังนี่ แปลงไหมครับ
โดนมาเลย
นี่ครับมาใจไม่เจ้าเขาต้องเนี่ยหลบหัวค่ำนะเขาต้องแปลงตัวนะครับ พี่
โอ้โหฟาดไม้
โคตรไม่เด้อ เออนี่อยู่เก่าเนาะ
สีน่ากระลา
นี่อันนี้บวงนะ อันนี้บวงนะ โอ้มา นี่ก็แม่นนะ โอ้กลับหาย
เอาละครับ
เอาละกลับหาย
มีรุ่น
กลับหายครับเดี๋ยวก่อนเนอะ
รุ่น
หอกำกลับหายครับโอ้เจือกตึง
เอาละ
นี่พันนี่พันเจือกตึง
เจอละเจอละ
เอาบัดตาย
ตายด้วย
เอา
ที่ดู
เอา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 ครับเอาครับเอาครับ
รุ่นรุ่นฟังเสียงฟังเสียง รุ่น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 
เอาเอา
ตีนมา
เอาที่ตีนเอาเอาครับเอา เอาครับนี่
เออ ของแท้
ของแท้ครับ ที่ตีนครับนี่ที่ตีนแล้วนี่นะ เนี่ยครับที่ตีน โอ้ติดหน่อยเดียวเนาะ ติดสองตีนเนาะติดหน่อยเดียวเนาะ โอ้โห มัน
เลี่ยงกันนี่นี่เลี่ยงกันนี่
มาได้แล้วก็
ฮะ
มันได้ละ
เลี่ยงกันอย่าปล่อยนี่ปล่อย
ปล่อยเตอร์ห้อมได้เอากระสอบมาเนาะเออบ่ปล่อยอ่ะบ่ปล่อยอ่ะมันใส่งามอยู่
เหรอ
ใส่งามอยู่
นี่นะ
ครับใส่งามอยู่เอาในพันเอาให้ก่อน นี่ครับ จัดการโอเคนี่ครับ
โอเคเลย
เดี๋ยวกันเนอะ อ่านเรียบร้อยครับ มันครับใส่งามๆครับ ใส่งามๆเลยครับนี่ โอเคครับ
เฮ้ย
เออ
มาอีกละมาอีกละ
มาละมาละโอ้เนี่ยครับดินดาวดาวอยู่ครับนี่นะ
นี่
นี่เป็นหนูท่อขาวนะครับเนาะอันนี้เขาปล่อยบอกนี่เขาปล่อยนะครับเนาะ นี่ปล่อยครับ
เจอนี่นะ
ครับ นี่ปล่อย
ไปทางอีสานนี่มันเหลือเนอะ
นี่นะ
ครับไฟมันกินหมดอะ
นี่ปล่อยครับนี่ปล่อยละ
กินได้
นี่ในพานปล่อยแล้วครับปล่อยไปแล้วครับ
ไป
ปล่อยไปแล้วเนอะห้ามปาร์ตี้แถมนะ เดี๋ยวให้นายพรานห้างครับ ห้างใหม่ แล้วก็ใส่น้ำยาใหม่ครับ เหยื่อมีก่อ เหยื่อมีเนาะ
นี่ขี้ตังนี้นะ นี่มันต้อยอะ อ่ะ ขนาดคนยังหอมเลย หนูไม่ผัดเลย
ไปครับ ไปหลังต่อไปครับ
มาก็ปลูกเลย
ครับ อันนี้มันรุ่นหลังสุดท้ายด้วยกันครับ จะได้ตั๋วกันเนาะ เฮ้ย นี่มันจะหลังสุดท้ายนี่ หน้าเป็นหลังสุดท้าย ก่อนลองหลังสุดท้ายครับ มันหยัง แล้วแพะแล้วแผ่นหมด
อันนั้นน่ะ
ฮะ
มีรุ่น มีรุ่น จะได้นี่ นี่นะ
แล้วแพะแล้วแผ่นหมด เฮ้ย หัน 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 หัน
หัน หัน
หัน หัน หัน
น่าจะพลาด
แล้วแพะแล้วแผ่นหมด
โอ้ หลุดป่ะ
ฮะ
โอ้ คิดว่าตัวใหญ่
เออ ตายละ ละ
หัวเนี่ย
แล้วแพะแล้วแผ่นหมด
ตัวใหญ่อิงอ่ะ
เออ
ลากไปได้อิงว่ะ
ครับ เดี๋ยว
ขนติดอยู่เนี่ย
เนาะ ขนติดอยู่เนาะ โอ้โห เสียดายแต๊ โอ้ย เนาะ เป็นยังครับ เดี๋ยวห้างใหม่ ใส่ใหม่เนาะ โอ้โห นายพรานมาตวยหาครับ นายพรานมาตวยหาครับ
เออ ตัวใหญ่ลูกแหงเขียดนะ
แล้วแพะแล้วแผ่นหมดนี่
ลากไปแล้ว
แล้วแพะแล้วแผ่นหมด
ไหนหนู
ได้หลายตัว
นี่ได้หลายตัวอยู่ เดี๋ยวเอาไปรุ่นหลังสุดท้าย รุ่นหลังสุดท้ายครับ รุ่นหลังสุดท้าย เออ นายพราน อันนี้นายพรานมาตวยหาก็มาลุ้นนะครับเนาะ อันนี้มันใจครับ <laughs> อันนี้มันใจในถุงยางครับ รุ่นหลังสุดท้ายครับผม
เลื่อนบ่แม่น
หลังสุดท้ายเนาะ มันปีใหญ่ขนาดนัก หลังสุดท้ายนะ
นี่นะ
มันใจ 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 มันใจ
เออ น่ารุ่นอยู่นะ
เออ เนี่ยกะ หลังสุดท้าย เออ เนี่ย ปี้หลวงหลวงนี่ ปี้ใหญ่ขนาดนัก เอาละ ไปจะได้ เออ ลั่นนะ ลั่นนะ
ฮะ
นายพรานพอแล้ว ลั่นนะเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย
ได้ ได้
เรียบร้อย
เอาละ ดึงมาแล้ว
โอ้
ฮะ
หมดเลยเลย
เฮ้ย
เอา
อีกา
อีกา
เถิกแล้ว โอ้ ที่ผ่านทันแล้วกำเลย
นายพรานมาตวยหาครับ มาตวยหาหลังสุด หลังสุดท้ายพอดีเลยครับ
เป็นอยู่กะนี่
มาได้เลย
มาขนาดนั้นเนาะ โอ้โห เนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสรุปผลงานด้วยกันเนาะ ครับผม ครับ กลับมาสรุปผลงานคืนนี้ครับ มันเป็นหนูไส้น้อยครับ นี่นะ ไส้กลางๆ ครับ
ไส้หม้อแกง ไส้หม้อแกง
ครับ ไส้หม้อแกงแล้วก็อันมันผมเจ้าห้องมันรุ่นไส้ใหญ่ครับ เพราะว่าอันเมื่อคืนรอบแรกเนาะ เขาใจกับเป็นหนูไส้นี่หมดนะครับ อันนี้นายพรานนะครับ ครับ นี่นายพราน ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ ไปลุ้นด้วยกัน ผมเจ้าของกำครับ ครับผม หนูตี้เฮาได้ตะกี้นะครับเนาะ นายพรานลุกเจียงฮายมาครับ บ่าเดี่ยวนี้เฮาทำครับ ทำแล้วก็จะเยียะใดครับพราน
ปิ้ง ปิ้ง ปิ้ง
อ๋อ เฮาจะปิ้งนะครับเนาะ อันนี้เฮาทำครับ ทำแบบง่ายๆ ครับ เฮาเผาเนาะ กี้เนาะ กี้เฮาเผาเนาะ อันนี้เป๋นสูตรเผานะครับเนาะ สูตรเตียนไปแหมอย่างนะครับเนาะ นี่นายพรานเปิ้นเอาจะไคร้ครับ ใบจะไคร้ จะไคร้ลูบๆๆ ไว้ เดี๋ยวเฮาจะคั่วเนาะ ครับ เดี๋ยวเฮาจะคั่ว
เหลืองห้อยนี่
คั่วแล้วเฮาจะแบะ แบะ แบะ แล้วก็ปิ้งเนาะ
หนูสดเนาะ
สดๆ เหมาะเนาะ นี่ครับ
ของสดมันตึงเหมาะ
นี่นะ วันนี้เป๋นวันตี้ 31 นะครับนี่นะ <laughs> วันสิ้นปี๋ครับ เฮากับ <laughs> บางคนใค่หื้อผมทำคลิปตี้อันทำกิ๋นเนาะครับ มันมีเวลานะครับเนาะ เตื้อผมเนี่ยได้มาคนเดียวมันมีเวลาเนี่ยนะครับ แต่วันนี้นายพรานลุกเจียงฮายมาครับ เปิ้นมาจัดก๋านเนาะ
นี่เร่งด่วนนะ เผา
เร่งด่วนครับ เผาเอา เผาเอาแล้วก็จะไคร้ลูบๆๆ ครับ เดี๋ยวเฮาจะแบะ แบะแล้วเฮาก็จะปิ้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปพร้อมกั๋น ครับผม
มันเนาะ
ต๋อนนี้
มันซั่ว
เฮาคั่วเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็หมักเรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เฮามาปิ้งครับ
บ่ใจ้หมักครับ นี่คือหมักเครื่อง
นี่นะ
หนูครับ บ่ใจ้หมัก
<laughs> ครับ เอามาปิ้งครับ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวสุกแล้วก็ เดี๋ยวเฮามากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ สวัสดีครับ สวัสดีปี๋ใหม่ครับ ปี๋ 2566 ครับ เจ๊านี้บรรยากาศดีขนาดครับ ผมปามาใจ๊หนูครับ <coughs> มันเป๋นหมายใก้บ้านครับ เฮาใส่ไว้เพื่อตี้มาใจ๊เมื่อคืน แล้วก็เอาไปเยียะกิ๋นกั๋น แต่คืนแล้วอันนายพรานเปื้อนผมก็ลุกเจียงฮายมา ปี้น้องกั๋นก็มากิ๋นกั๋น แล้วก็สร้างหื้อมันเป๋นกิจกรรมตวยนะครับ ถ้ามันนั่งกิ๋นอะหยังกั๋นอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อเนาะ ลุกตี้ไก๋มา อันนี้เจียง นี่ผมตี้ผมอยู่นี่เป๋นเจียงของครับ แล้วก็ตี้นายพรานมากะเจียงฮายเหมือนกั๋นนะครับ จังหวัดเจียงฮายเหมือนกั๋น แต่ว่าคนตังเพเปิ้นว่าฮ้องคนตังปุ้นว่าคนเจียงฮายนะครับเนาะ แต่ก็จังหวัดเจียงฮายเหมือนกั๋นนั่นนะ แต่เปิ้นฮ้องง่ายๆ ว่าคนเจียงฮายนะครับ แต่เจียงของนี่ก็จังหวัดเจียงฮายเหมือนกั๋นนะ แต่เปิ้นฮ้องปุ้นว่า ฮ้องง่ายๆ เนาะ ว่าคนเจียงฮายนะครับ แต่เจ๊านี่ผมปามาใจ๊หนูครับ ตี้เฮาใส่ไว้แต่คืนแล้ว <coughs> แต่คืนแล้วก็ได้ไป 4-5 แต้มก็ครับ ประมาณเนี้ย ก็ไปเยียะกิ๋นกั๋นนะครับ คืนแล้ว เยียะแบบง่ายๆ เผาขน แล้วก็เอามาปิ้งกับน้ำจิ้ม ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกั๋น ปู๊นน่ะ หลังแรกอยู่หน้าปู๊นนะครับ ครับ ไปลุ้นกั๋นเลย ต้องลอดฮั้ว มันแป๋งอัน กั๋นงัวกั๋นควายครับ หลังแรก แต่คืนแล้วได้ก่อฮะ มันจะได้ก่อฮะ ต๋ามนี่ <coughs> หน้านี่ละ เออ นี่หมา มาหอ อยู่ยังเก่าครับ ลายนี้ก็จะได้ หั้น กับลั่นครับ กับลั่นครับ กับลั่น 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 นี่ตั๋วก่อ กับลั่น กับลั่น โอ้ นี่แล้วครับ โอ้ ยังบ่ต๋ายแต๊เลยครับ ติดกับครับ นี่ โอ้ ไส้เหมือนไส้คืนนะครับ เออ มัน ตัวแรกครับ หนูหลายแต๊เฮ้ย ดู พอแล้วนี่มันกำ อ๋อ นี่บัลลั่น บ่วง ดีดปึ๊ด โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อน ครับ เก็บเรียบร้อย มาใจ๊ครับ หลังต่อไปครับ นี่ลั่น ลั่นครับ ลั่น ลั่นครับ ลั่น เออ บ่มีตั๋ว ลั่นบ่ได้ มีตั๋ว เออ อ้อ แปลว่าหนูถ้าจะนักอยู่นี่ครับนี่ ลั่นเดี๋ยวมันได้ พอแล้วนี่ ลายนี่ก็มี นี่บ่วง บ่วงก็รูดครับ ย่ำบ่วงหมดเนาะ นี่เหรอ เป๋นจะได เออ นี่บัลลั่นครับ นี่บ่วง นี่ก็บ่วงนะ นี่เนาะ เป๋นจะได เออ นั่นบัลลั่น โอเคครับ เดี๋ยวเก็บกำ ครับ นี่ ขยูน ขยูนครับ ติดบ่วงครับ หวันลักอยู่ครับ นี่ เป๋นเลยครับ ใส่งามเลยครับนี่นะ ใส่งามๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บกำ ครับ <laughs> ใจมันเรื่อยๆ ได้สองแต้ม ครับ ไปลุ้นหลังสุดท้ายเลย หนูไซส์ใหญ่บ่มีครับ ก็ว่ามันบ่ติดครับ หลังสุดท้ายเลย หลังสุดท้ายแต่คืนแล้วก็ได้นะ เออ บ่ได้ เออ ไม่ใช่ นี่มันใช่หลังสุดท้าย จ๋ำผิดมาหอ นี่แต่คืนแล้วเนาะ เฮ้ย หลังสุดท้ายเฮ้ย หลังสุดท้าย เป๋นจะใด เออ โอ้ โซนนี้เป๋นหนูน้อยครับนี่ หลังสุดท้ายแต่นี่นะ หนูน้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บกำแล้วไปสรุปผลงานด้วยกั๋นครับ ครับ ก็สรุปผลงานครับ เจ้านี่ สองแต้มครับ ใส่ปอๆ กับตะคืนแล้วนะครับ แต่ว่าบ่มีตั๋วใหญ่หมู่ หรือว่าตั๋วใหญ่ติดๆ แหลวๆ นั่นมันลาบบ่ฮู้ครับ ต้องปล่อยละไว้แหมสักเปิ้นเนาะ 3-4 วันเนาะ ถึงจะมาซ้ำได้นะ อันมันกั๋วครับ ผมเอาตึงบ่วงตึงกับมาใส่ แต่ก็ใส่บ่หลายนะครับ อันบ่วง 10 นึ่ง กับ 10 กว่าหลัง ก็ได้ประมาณเนี้ยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนักล่าเจียงฮาย ว่าผมจะปาไปหาอยู่หากิ๋นหยังตังใดเนาะ ว่าจะไปเซาะไปหาอะหยังนะครับ ก็สวัสดีปี๋ใหม่ด้วยนะครับ ปี๋ 66 โอเคครับ ก็ได้ประมาณนี้ สำหรับนักล่าเจียงฮายวันนี้ ผมขอสวัสดีครับ